สวดคาถาเงินล้าน สวดยังไงให้ผลเร็วที่สุด รวยแรงที่สุด ห้ามพลาดค่ะใน อี พี นี้ จะว่าไปแล้วคาถาเงินล้านมันคืออะไร มาจากไหน มากันค่ะ ไขข้อข้องใจสำหรับผู้ที่กำลังสนใจ จะว่าไปแล้วเนี่ย สภาพเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ผู้คนก็จะเริ่มหันมาปฏิบัติธรรมกันมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะค้นหาคุณภาพทางกายและใจให้ดีขึ้น มีความสงบทางจิตใจ เมื่อเรามีความรู้สึกดี นี่คือส่วนสำคัญ แล้วการสวดมนต์ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งที่เศรษฐีหลายๆคน หรือว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่สวดไปแล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยน จึงทำให้เป็นที่นิยมในการสวดกัน เชื่อกันว่าเมื่อสวดคาถาเงินล้านก็จะมีโชคมีลาภความมั่งคั่ง แล้วก็มีในเรื่องของเมตตามหานิยมเพิ่มขึ้นมาด้วย โดยที่คาถาเงินล้านเนี่ยก็จะมีบทมาจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายๆท่าน ฟังต่อไปนะคะจะมีบอกนะว่าเกจิที่ดังที่สุดที่ปังที่สุดเนี่ยมีใครกันบ้างค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากสวดคาถาเงินล้านให้มีประสิทธิผลเนี่ย เออ ไม่ใช่แค่สวดไปแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ย เรามาฟังกันต่อค่ะว่า เออ จะสวดยังไงนะ ให้มันได้ผล ก็คือเอาง่ายๆเนี่ย คาถาเงินล้าน จริงๆแล้วอะค่ะ เราก็สามารถเลือกท่องตามสายที่ศรัทธาเลยนะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือถ้าเราสวดแล้วอะค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าสวดอย่างเดียวไม่ทำอะไร แบบนี้ก็ไม่รวยแน่ๆ แต่ถ้าสมมติว่าเราค่ะ สวดไปด้วยและทำทางโลกไปด้วย เอาง่ายๆ เอาทางธรรมและทางโลกควบคู่กันไป ส่วนมากเลยอะ คนที่มักจะใช้บทคาถาเงินล้านในการสวดเนี่ย ส่วนมากจะเป็นกลุ่มคนที่ทำธุรกิจ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน เพื่อที่จะสามารถดึงดูดลูกค้าและก็นำความสำเร็จทางการเงินมาให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะดำเนินธุรกิจก็ขอให้ทำอย่างมีจริยธรรม ไม่มีการหลอกลวง หรือว่าปฏิบัติผิดจริยธรรม ไม่เอาเปรียบลูกค้า หรือว่าแสวงหาผลกำไรมากเกินไป เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยผลเสียจะมากกว่า อ่า แล้วก็นอกจากนั้นเวลาที่สวดคาถาเงินล้านนะคะ จะทำยังไงให้มันปังล่ะ อ่า เราจะมาเตรียมตัวกันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ใครที่มาฟังครั้งแรกอาจจะจดไปด้วย หรือว่าจะพิมพ์สรุปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้ค่ะว่าให้ทำยังไงกันบ้าง โอเคไหม เมื่อพร้อมแล้วค่ะ เราจะมีการเตรียมอะไรบ้าง ก็คือข้อที่หนึ่ง กำหนดความตั้งใจ กำหนดให้ชัดเจนค่ะ ความตั้งใจในที่นี้มันก็คือเป้าหมายนี่แหละ สิ่งที่คุณต้องการบรรลุคืออะไรล่ะ สิ่งที่ต้องการคืออะไร เอาให้ชัดเจนค่ะ แล้วเวลาสวดคาถาเงินล้านเนี่ย ตั้งจิตให้แน่วแน่ มุ่งมั่นศรัทธา และคิดในเชิงบวกเท่านั้น คือเวลาสวดเนี่ยเราก็จะไม่ลังเลสงสัย ไม่ ไม่ใช่ว่าสวดไปแล้วก็ยังแบบ เอ๊ะ จะได้ไหมนะ เมื่อไหร่จะได้ ไม่ค่ะ แต่เวลาที่เราสวดเนี่ย เราตั้งจิตให้แน่วแน่ ต้องการอะไรเอาให้ชัดเจน ระบุให้ชัดเจน จากนั้นข้อที่สองค่ะ กำหนดสถานที่ให้แนะนำนะคะ เป็นสถานที่ที่สงบสะอาด โดยที่อาจจะมีโต๊ะหมู่บูชาเพื่อสักการะประดับด้วยดอกไม้ธูปเทียน มีพระพุทธรูป หรือว่ามีรูปของพระที่คุณนับถือก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะอธิษฐานในห้องนอนตัวเอง บนเตียง อย่างเงี้ยก็ได้ คือที่ไหนก็ได้ที่รู้สึกสงบและเป็นพื้นที่ที่สะอาด แล้วหรือว่าที่ไหนก็ได้นะ ที่เราสะดวกค่ะ ทุกที่ที่ไหนก็ได้นะ ย้ำที่ไหนก็ได้ ขอให้สถานที่นั้นเรารู้สึกดี รู้สึกสงบภายในใจของเราค่ะ ข้อที่สาม ให้เตรียมตัว ทำความสะอาดร่างกาย อาบน้ำ แต่งตัวให้เรียบร้อย หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าที่รัด หรือว่าใส่เครื่องประดับเยอะๆ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่ การที่เราเนี่ยมีร่างกายที่สะอาดแน่นอนค่ะ ก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกดี รู้สึกสบาย รู้สึกผ่อนคลายค่ะ นี่คือคีย์อย่างหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์ใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่ดี ทั้งร่างกายทั้งจิตใจเนี่ย โอกาสที่จะสัมฤทธิ์ผลเนี่ย มันก็จะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ คือทำอย่างไรล่ะ ก็คือ key สำคัญก็คือทำให้ร่างกายและใจของเรารู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลายค่ะ นี่คือ key นะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ เตรียมบทสวดค่ะ เพราะว่าบางครั้งสำหรับมือใหม่เนี่ย เราก็อาจจะจำไม่ได้ ก็อาจจะหาบทคาถาเงินล้านที่รู้สึกเหมาะสมตรงใจกับเกจิท่านนั้น ก็เอามาลองฝึกอ่านจนคล่องก่อน แล้วก็ลองสวดใหม่เนาะ แต่ถ้าเราสวดทุกวันทุกวัน สักพักหนึ่งก็จะสามารถท่องจำได้ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยช่องของ Happy เองก็จะมีทำเป็น อี พี ต่อไปนะคะ ที่จะเป็นคาถาล้วนๆเลย มีคาถาเงินล้านของทั้งมีเกจิก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปาน แล้วก็หลวงพ่อรวย ทั้งสามท่าน ก็จะเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมพอสมควร โดยที่เราอะค่ะสามารถสวดแล้วก็เปิด อี พี ที่ Happy ได้ทำไว้ให้นะ ทำไปพร้อมๆกันแบบนั้นก็ได้ค่ะนะ แล้วแต่สะดวกนะคะ จะเอาบทของตัวเองมา หรือว่าจะเปิดฟังไปพร้อมๆกันในช่องของ Happy ก็ได้ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ บริหารเวลา เลือกเวลาที่สะดวก สวดเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ตอนเย็น หรือว่าตอนก่อนนอนก็ได้ค่ะ ทำเป็นประจำ แล้วหลังจากนั้นเตรียมทุกอย่างพร้อม ใจของเราค่ะ จิตใจอยู่ในความสงบ อยู่ในความผ่อนคลาย อาจจะนั่งสมาธิก่อน แล้วก็สวด แล้วก็เริ่มสวดก็คือตั้งนะโมสามจบ จากนั้นตามด้วยคาถาเงินล้าน จะเป็นสามจบ เก้าจบ สามสิบจบ หรือว่ามีเวลามากหน่อยก็อาจจะเป็น หนึ่งร้อยแปด จบก็ได้ ตามที่สะดวกตามที่ต้องการเลยค่ะ ทั้งนี้เนี่ยหัวใจสำคัญให้คุณค่ะ ฟังดีๆนะ อันนี้คือ secret เคล็ดลับสุดๆละ ที่คุณจะทำให้ความรวยของคุณไปได้อย่างเร็วที่สุด คีย์ก็คือ visualize หรือจินตภาพค่ะ จินตภาพหมายความว่าอะไร เห็นภาพความสำเร็จ เห็นภาพที่คุณต้องการค่ะ เห็นเป็นภาพนะ ขณะที่คุณสวดอธิษฐานจิต คุณเห็นภาพความสำเร็จค่ะ และนี่แหละค่ะ เมื่อคุณอินกับมัน ฟินกับมัน กับความรู้สึก ย้ำนะคะ รู้สึกดี ใช้ความว่าฟินแล้วกันเนาะ ฟิน เห็นภาพแล้วมันรู้สึกขนลุก เห็นภาพรู้สึกว่ามันจริงมากๆเลย คีย์ของมันคือสิ่งนี้ค่ะ คุณจะดึงดูดความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาได้อย่างรวดเร็วที่สุด ถ้าทำสิ่งนี้ โดยที่เมื่อเราอะค่ะ สวดคาถาเงินล้าน มีการเจริญสติภาวนา ควบคู่กันไป ทำสมาธิควบคู่กันไป ควบคุมลมหายใจ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นการควบคู่กัน ก็คือทำทางโลกประกอบกับทำทางธรรม เมื่อเราทำแบบนี้ สติมาปัญญาเกิด แล้วก็สะสมบุญร่วมกันไป ซึ่งการทำบุญก็อาจจะทำกับพระสงฆ์ หรือว่าจะทำกับใครก็ได้นะคะ นะ จะเป็นญาติผู้ใหญ่ หรือว่าจะเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าน้องหมาน้องแมว หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ นี่ก็คือเป็นทานบารมีทั้งสิ้น ทำแล้วเรารู้สึกดี รู้สึกมีความสุข จะทำแบบยังไงก็ได้ แล้วแต่นะ หรือว่าบางคนเนี่ย เวลาเราทำอะค่ะ ขณะที่ทำรู้สึกดี มีจิตเมตตา รู้สึกปิติ แบบนี้ค่ะ นี่คือคีย์สำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแต่จิตใจว้าวุ่น จิตใจเรารู้สึกไม่ดี อันเนี้ยเป็นไปได้ยากที่จะประสบความสำเร็จ หัวใจสำคัญนะคะ คือความสุข รู้สึกดี รู้สึกเป็นความสุขค่ะ ทุกคนพิมพ์มาได้นะ หรือว่าเขียนก็ได้ค่ะ นี่คือคีย์ คีย์คือรู้สึกดี รู้สึกเป็นความสุข แบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้เนี่ย คาถาที่แฮปปี้จะบอกก็คือจะมีทั้งหมด สาม คาถาเงินล้านจากเกจิดัง โดยที่มีใครบ้าง อันที่หนึ่งค่ะ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยที่คาถาบทนี้ค่อนข้างยอดนิยมมากสำหรับคนไทยเรา เชื่อกันว่าบารมีของท่านอาจารย์เป็นอะไรที่เป็นสิริมงคลมากๆเลย โดยเฉพาะทางการงานทางการเงินแล้วก็ดึงดูดความมั่งคั่ง ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยจะอยู่ในวัดดังวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี แล้วก็ขณะที่สวดวิธีการที่เราสวดเนี่ยก็คือทำแล้วรู้สึกมั่นใจ มั่นใจอะไร มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในอาชีพ มั่นใจในอาชีพการงานที่ทำ อันนี้คือคีย์ เมื่อเราทำแล้วมันรู้สึกดี รู้สึกมั่นใจ นั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ แล้วคราวนี้เนี่ย บางคนไม่สะดวกที่จะไปวัดท่าซุงก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อยู่ที่ไหนก็ได้จริงๆแล้วเนี่ย ขอแค่เราอะค่ะศรัทธา ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา รักษาศีลห้า ทำแบบนี้ค่ะ นะ จิตใจของเราสะอาด ควบคู่กันไปกับการสวด แล้วผู้ที่ทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง หรือว่าจะเป็นเทรดเดอร์ก็ดี เมื่อเราสวดไปแล้วเนี่ย วิธีการก็คือค่ะ สวดทำเป็นประจำ ก็จะทำให้จิตใจแจ่มใส มีความมั่นคงในคุณงามความดี ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นสิริมงคลก็จะเข้ามาเรียกทรัพย์ได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยที่บทสวดนี้ให้ไปติดตามใน อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด เป็นคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ต่อมาอันที่สองก็คือเป็นคาถาเงินล้านหลวงพ่อปาน คาถานี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพราะว่าพระคาถาเป็นพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ โดยที่หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ก็คือกล่าวกันว่า เขาว่ากันว่าอะไร เขาว่ากันว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ท่องคาถา สำหรับใครที่สวดคาถานี้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตคุณก็จะรุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะให้สวดตอนก่อนนอน หรือว่าสวดก่อนใส่บาตร หรือว่าจะเป็นช่วงบ่ายโมง บ่ายสามโมง หรือว่าจะสวดบ่อยๆก็ได้ค่ะ เมื่อสวดบ่อยๆปุ๊บ การเปลี่ยนแปลงทางการเงินก็จะเปลี่ยนไป การทำธุรกิจก็จะปังขึ้น ดีขึ้น แล้วอานิสงส์ของการสวดมนต์นี้จะนำความมั่งคั่งรุ่งเรือง โชคลาภมากมาย ค้าขึ้นค้าขายแบบ โอ้โห หลั่งไหล เงินทองหลั่งไหลเข้ามา ความสำเร็จมาได้อย่างง่าย ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปดูใน อี พี ที่ แปดสิบสอง ค่ะ จะเป็นคาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานที่แฮปปี้ เอาเป็น สวดเนาะเราไปสวดไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ต่อมา สาม ค่ะ คาถาเงินล้าน อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคาถาเงินล้านมหาลาภหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยเป็นพระภิกษุชื่อดังจากวัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นครูสอนทางจิตวิญญาณที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างสูง และก็มีความเข้าใจหลักพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง เป็นที่รู้จัก มากๆเลยสำหรับบทสวดพระคาถาเงินล้านที่ทรงพลัง เชื่อกันว่าจะนำโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง และก็คำอวยพรมาสู่ผู้สวด หลวงพ่อรวยเป็นที่นิยมในการดึงดูด ดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนส่งเสริมความมีน้ำใจ และก็โชคลาภ สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้เลย ก็คือให้เราค่ะฝึกฝน ความดี ความมีน้ำใจ ความเมตตาต่อผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ตลอดจนทำงานอย่างขยันขันแข็ง และก็ซื่อสัตย์ โดยที่บทสวดมหาลาภของหลวงพ่อรวยเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะมักจะสวดกัน สามสิบ จบ หลังจากจบนะโมทั้ง สาม จบ คราวนี้ค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย คาถาเงินล้านมีทั้งหมด สาม อี พี ของหลวงพ่อรวยจะเป็น อี พี ที่ แปดสิบสาม สามารถไปติดตามต่อได้นะ ค่ะ พูดถึงแล้วเนี่ย เราจะสวดคาถาเงินล้านให้สำฤทธิ์ผลที่สุดผู้ใช้จำต้องมีความมุ่งมั่น สิ่งที่สำคัญที่สุด ประการหนึ่ง ในการที่เราจะมุ่งสู่ความมั่งคั่ง ด้วยการสวดคาถาเงินล้าน ไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็ดีนะ ก็คือค่ะ ทำสมาธิ แล้วก็ ทำงานอย่างขยันขันแข็ง รับผิดชอบในหน้าที่ของตน ด้วยความมุ่งมั่น ความอดทน ความขยัน และก็ทุ่มเท งานทุกงานที่ทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานใด เมื่อคุณทุ่มเท ขยัน ก็จะประสบความสำเร็จได้ มีความตั้งใจในการทำงาน รู้จักออมตามสัดส่วน รู้จักการจัดสรรรายได้ และก็ศึกษาโอกาสในการเงินการลงทุนควบคู่กันไปด้วย ก็จะทำให้ เงินและก็รายได้เนี่ยเพิ่มพูนขึ้นไป ซึ่งจะว่าไปการสวดพระคาถาเงินล้านนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่แรก สวดอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย ไม่รวยแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสวด และก็ทำตามคำอธิบายเคล็ดลับในส่วนกลางของ อี พี บอกไปแล้วนะ ลองไปฟังย้อนหลังค่ะว่าวิธีการที่จะสวดยังไงให้ปังที่สุดรวยที่สุดทำแล้วให้มันสำเร็จผมเนี่ยทำอย่างไร คราวนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานทำเงินในแต่ละวัน แฮปปี้เอง ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข ใครที่ฟัง อี พี นี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ชอบยังไงไหนพิมพ์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะ แล้วก็ฟรีค่ะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ขอบคุณมากๆที่มาติดตามช่องของ Happy แจกฟรี Wallpaper ดึงดูดเงินเอาไว้ self talk เอาไว้เรียกทรัพย์ค่ะ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ติดตามทุกท่าน รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ ขออวยพรให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ แล้วติดตามช่องนี้อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe เอาไว้ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ในช่องนี้ และช่องนี้จะมาแบ่งปันเรื่องของ mindset ดีๆ ความรู้ และสิ่งที่คุณจะทำยังไงให้คุณเฮงคุณปัง เราจะมาพูดในเรื่องของการเงินและการลงทุน ไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ด้วยรัก